ตะเกียบ ตะเกียบไม่ถูกเป็นภาษาเวียดนามเขาเรียก
สอนสอนด้วยไซพี่
ไม่ถูก
สวัสดีค่ะ
โอ้
ไม้ทูแล้วก็
เราต้องใช้ไม่ถูกนะคะ
ใช้ตะเกียบ มันอยู่ไทยใช้ตะเกียบได้บ่ได้บ่
เออ เว้ยตะเกียบเพชรบุปินเขาเขาเข้าเมืองต้องหลีตาตาม เพราะว่าอยู่ไทยโดนแล้วเป็นคนไทย
อยู่ไทยโดนแล้วบ่
อยู่ไทยโดนแล้ว
โดนแล้วบ่
อยู่แต่เฮิงแล้ว
ผู้ชายพอดีนี่สวยอีกแล้ว
โอ้ย อาริโมโตะอีกแล้วสิได้ได้ผัวกันตอนนี้เลย
เออ
ข้ามน้ำข้ามอุ้ยอร่อยมากเลยไม่เคยยังเหรอ
ย่าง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 
อืม
ย่างย่างย่าง
ใส่ระวังเจ้าหลาย
ให้ตอบเหมือนแบบคนไม่รู้จัก
ไม่รู้จักใช่ไหมก็โอเคอยู่นะ
เอ้ยคุณไม่ขายยิ้มทาเรา
มันรสชาติแบบเหมือนน้ำต้มกระดูกหมูนึกออกไหมไม่ใช่แบบว่า อันนี้เขาเอิ่นยังสะ
ตราดโต้รุ่ง
ตลาดโต้รุ่ง
นิกรอุบลราชธานีบิ๊ก้ซีเนาะ
โอ บิ๊กซีนะทุกคนนะ สบายดี สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุมสุขคนเมอนิกา
สวัสดีครับ
เบาอ่านน้องหวานกับเมียหลวง
กับเมียหลวง
เราต้องใช้คำว่า ผัวกับเมียหลวง
เออ
เราจะไม่โดนด่าเยอะใช่ไหม
เออ เอาขอเบาๆนะทุกคน
เบาๆหนึ่งนะ ถ้าถ้าด่าเยอะเนาะวันนี้เราจะมาทานอะไรกัน
เราจะมาเดินหาแนวแซ่บๆอยู่
เดิน
เนสแซ่บๆอยู่ที่ตลาดโต้รุ่งกันเนาะไปเราก็ไป
ที่ตลาดโต้รุ่ง อุบล
มั่วว่า
ดูเนอะ
สิมีหยังแสบๆบ่เนาะ
มันต้องมีแหละของขายหลายหลายๆเร็วๆไปทุกคน
ย่างไป ย่างไปเรื่อยๆไปโลดเนาะ มั่วว่าสิกินหยัง
แม่น
คือมาผู้ชายก็เอาผู้ชายนะ
แม่นแม่นมา
แน่โอ้เขาบ่นอกใจกัน
ถ้าบนออกใจกันเราไม่หมานนะอุ้ยอันนี้ก็น่ากินเนาะ
เออ
อุ้ยทำไมเพิ่นเห็นทรงผมคล้ายๆกันเลยเนาะฮะคนหลายเนาะ
เขาเป็นคู่เขาเป็นคู่รักกัน
คุณรักกันจะให้เบิ่งข้างหน้านะทุกคน เราจะไปทางไหนกัน
คืออะไร
เพราะให้เจ้าถิ่นนำเออ คนเยอะเนาะเราอยู่ดูข้างนอกนั้นนึกว่าคนไม่เยอะนะ แต่แล้วเข้ามาคนเยอะมาก งานดีเนาะงานดีเยอะนะ
เออ
หืม
เร่งแล้วแบบว่าอาหารการกินดี
อืม
งานดีเออร้านกินอะไร
หนูจะกินก๋วยจั๊บ
ไปก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บเราต้องรวมกันก๋วยจั๊บ
เป็นคนที่ กินแต่ก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บ
มันอยู่ทางใดล่ะบาดนี้
เราต้องสามัคคีกัน
บ่ได้มาโดนแล้ว
ก็ได้มาโดน
นั่งมองเดียวคือเมื่อกี้นั่งกัน
ได้
ไม่กันเลย
เอา
ตุ๊ด
หาที่นั่งก่อน
หาที่นั่งก่อนเราจะไปตรงไหน
เดินไปที่ละ
เฮ้ยมาจับไม้จับมือกันใส่เสื้อเหมือนกัน
เดินไปเรื่อยๆก็ได้
เออ เราเราต้องจับ
<laughs>
ไม่จะโดนเยอะไหมหวาน
ไม่ไม่โดน
ไม่โดนใช่ไหมเพราะอนุมัติแล้ว
ไม่โดนไม่โดน
ยำอะไรเขาเรียกยำอะไรลองไหมหมดยังคะเนี่ย
ยำแหนม
แป๊บหนึ่งยำน้ำสดไปไหนเลยโอ้เดี๋ยวมาใหม่โอเคขอบคุณค่ะ
อ๋อ ไป
โอ้ยยังไงเดี๋ยวได้ดี
โอ้โหปักทอง
ปวดคอปวดคอ
อ่ะแม่ค้าใช่ไหมคนนี้ใช่ไหมที่ร้านยำใช่ไหมโอเค
เจอแล้วเจอแล้ว
อ๋อ
เราไปซื้อยำก่อน
แหนมคุก
ขายยังไง
เอาเงินให้พี่แกแล้วก็แกก็บอก
อันบ่บ่บ่ให้อันโอน ให้อันโอนพอแล้วไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่เอานี้เอานี้ เอาเจ็ดอยู่ แต่เอาเอาเอานี้นิดหนึ่งได้ไหมเอานิดเดียว เพิ่มหนังก็ได้แบบว่า เพิ่มเงินก็ได้ ได้ไหมแบบนั้น เอาแบบว่ารสแซ่บๆน้ำเปรี้ยวนัวอะไรครบเครื่อง
แซ่บแบบเจ๊บัวไหม
เอาแบบลืมผัวเลย
<laughs>
ได้ไหมคะมียาวนึกว่ามีแล้วแบ่งกันใช้บ้าง
มีการมาขออีก
ล่าสุดจะยืมผัวแม่ค้านะทุกคน
ล่าสุดเลยอุ้ยมองไปก็มีผู้ชายอยู่นะ
เออ อิ่มแล้วล่ะอิ่มแล้วล่ะเบิ่งทรง
เขาได้ไหมบอก ก็ได้อยู่ ถ้าเขามองกันเลยเท่าๆอย่างเราอันนั้นไม่ใส่เยอะก็ได้อันนั้นชอบหนังเยอะๆมันต้องใส่ใช่ไหมมันจะได้อร่อยอืมชอบกินหนังเยอะๆนะมันนั้นอร่อยพี่ก็เอาหนังเยอะๆแล้วก็คิดเงินเพิ่มละกัน ได้ได้ได้เอาอย่างนั้นแหละ
อันจ่ายแม่
สิแฟนก็ให้กำลังใจอยู่ไม่เอานี้อาทอนมาห้าสิบก่อน
บ่บ่สแกนเลยนั่นเห็นบ่ แนวสแกนแล้วนั่น
ทอนแล้วไม่ทัน
อัน
ไม่เอามาหกสิบก็ได้แล้วมีสิบบาททอนมีการสิบบาททอน
แกน เอาสแกนเอาไปตรงนั้นเข้าเลยครับ
อ่ะเรียบร้อยแล้ว
โอ้ยยากแต่
ไม่เราต้องช่วยกันอย่าทำหน้าอย่างนั้นสวยๆไงเราเป็นคนสวย
เลา ด่ามันด้วยสายตา มันยังบ่เบิ่งอยู่ นั่นไงร้านก๋วยจั๊บเดี๋ยวเราไปต่อ
ไม่น่าอร่อยฮะ ได้ได้เราซื้อยำแล้วเราก็จะไปต่อ
อืม เป็นตาแซ่บเนาะ
อืมแก้มเบียร์เหรอ
นั่นน่ะ
แกมเบียร์
อืมไม่กินเหล้ากินเบียร์แต่กินกับผู้ชาย
<laughs>
แกล้งผู้ชายได้บอ
เออ ได้แซ่บคือ
ไม่
ผมแม่เอาไปซื้อซื้อไปซื้อผู้ชายกิน
กัน
ซื้อผู้ชายกินไม่ไม่ค้าฟังออกไหมสำเนียงนี้มาจากไหนมาจากไหน ฟังไม่ออกใช่ไหมเพราะหน้าเราอินเตอร์เนาะไม่บอกงั้น เรา import เข้ามา
ไปเอาอยาก
มาจากสวรรณเขตเคยไปบ่ผมมีสิจะมาหาผู้บ่าวอุบลผัวเขาบ้าวแอบกินแอบใช้เราก็ชอบอยู่
เออ แคปชั่น แคปชั่น
แม่ค้านิสัยดีเนาะยิ้มตลอด มันก็มีเด็กอยู่นะ แต่มันก็เด็กสิบห้าสิบหกก็พูดเลยเนาะ
ก็ก็บ่ไหวบ่
บอกอยากได้เพื่อนอ่านเพื่อนอ่านก็มีเมียหมดแล้ว
เอากี่คน
คนเดียวสองคนก็ได้เผื่อเลือก
มื้อคืนเดะเป็นใดมื้อคืน
บ้านไหนมันจะเป็นเมีย
นะ
มื้อคืนเป็นใด
เมื่อคืนนี่บะโอ้ไม่อยากว่าถึงไม่อยากว่าถึงเวียนหัว
ให้หัวก่อน ให้หัวก่อน
ฮะก็ดีอยู่
เอาครับ
เอา
เอาครับ
แล้วเราจะไปกินไหนต่อ หมูปิ้งก็มีนะเนี่ยข้างหน้าเรา วันนี้วันสุดท้ายพรุ่งนี้กลับแล้ว
สี่สามสี่วันเอง
สามสี่วันแล้วอุ้ยหน้าหน้าน้ำหน้าเราให้หมอลำอยู่ไหม
คณะใดหมอลำอิหยัง
ใจ ว่าบ่มีผัวผัวผัวมาละพละผัวอายคือแต่เป็นหยังบ่บอกกันแรกมาต้องร้องเพลง เออ เพื่อนเพื่อนร่วมแข่งกันเราต้องร้อง present นิดนึง
ตามไปค่ะ สิกินหยังอีก
ปะ
เอ้า ให้เลือก
ไม่เกรงใจจังเลยเมียใหญ่ถือกล้องให้เลย อ้าวเป็นเยอะ
โอ๊ยสบาย
เราสวีทนิดนิดนึงระวังนะกลับไปแต่หวานหวานคงไม่เหมือนหรอกพ่อหวานกันตลอดคือหวานโอ้ยเบ้าหน้าสวยมากน่าจะได้แบบอุ้ยอันนี้ก็น่ากินเนาะเข้ากับลงตัวเลย
เบิดแล้วบ่
ข้างไหนบ้าน
ตรงไปอีกก็ได้มีอีกบ่
ต้องไปอีกเนาะโอ้เขาขายลูกชิ้นด้วยนะขนมปังเหมือนอยู่ที่ลาวแต่ใส่
ปาตี๋
น่ากินนะ
อ๋อแสดง
ขนมน่ากินนะผู้ชายน่ากิน
ผู้ชาย เอาตำไหมหวานจะกินตำไหม
บ่บ่หนูบ่กินตำแล้ว อ๋อ แสดงว่าเรานั่งนี่แหละ เอ้าหาที่นั่งตรงนี้แหละ
นั่งเลยเนาะ มาเราไปซื้ออะไร
ไป
หวานจะเอาอะไรเดี๋ยวสั่ง
เดี๋ยวนั่งรอ หนูจะเอาก๋วยจั๊บตีนไก่ร้านนั้นนะสั่งมาให้หน่อย
เอาไปด้วยกันดีกว่าไปด้วย
ไปด้วยกันไป
ไป
ไม่เราจองโต๊ะไว้ก่อน
ให้มันจอง
ไม่ระวังตรงนี้เขาไม่นั้นหรอกเขาก็รู้เราอยู่ตรงนี้แหละเขาไม่นั้นหรอก
ไปสองคนก็ได้
อืมมา
บอกนั่งตรงไหนก็ได้
เอาเผื่อเขามาจองนี่
ไม่ ตรงไหน
ไปนั่งนู่นบอกปะ
ไป
พ่อโทรมา
อุ้ย sorry
ฮัลโหล
พี่คะจะกินอย่างกินแค่นี้
เรียกพาเหรอ
ก๋วยจั๊บก็ได้
ก๋วยจั๊บมีร้านไหน
ไป ไป ตอนนี้เราก็เดินหาซื้อของกินก่อน
ต้องเบอร์มาเหรอ มีแท็กเป็นปะ
ฝั่งนี้คนจะน้อยกว่าฝั่งนั้นเนาะฝั่งนั้นสงสัยมีอาหารตามสอกตามสั่งอะไรประมาณนี้ ร้านนี้ใช่ไหมก๋วยเตี๋ยวก๋วยจับยวนอ๋อร้านนี้ไปะเราไปสั่งกันไหมเราไปสั่งก๋วยจับยวน อุ้ยมีกระดูกหมูด้วย กระดูกหมูหมดเห็นไหมหมูเด้งกับเรือหมูเด้งกับไข่ไม่มีตีนหมู ไม่มีตีนตีนไก่หมดแล้วใช่ไหมเออเอาหมูเด้งอย่างเดียว
ไข่ ไข่เหมือนกันเนาะ
ไม่ไม่เอาไข่อันนี้
เอาเอาแค่หมูเด้งเนาะ
เอาแค่หมูเด้ง เอาอันเอาอะไรอัน
ถ้าติดเศร้า
โอเค เอาแค่สองถ้วย
เอาสองเอาสองครับ อ่า เราไปนั่งก่อน ไปนั่งรอตรงนี้นะ อาจจะกินอะไร
ไม่จะกินอะไรเลยโอ้เรากินอะไร
ก๋วยจับกับอันนี้แหละ
จับ
สองอย่าง
นาจะเป็นผู้จับแล้วเนาะผู้จับจะข่าวเลยสอง
สามสี่เลยสามสี่เมื่อเช้านี้กินเส้นเหมือนกันแต่เส้นอะไรอะไรอะไรนะ
สามสี่
ขนมจีน
ขนมจีน
อืม เคยกินขนมจีนอยู่อยู่อะไรนะเขาเรียกอยู่กรุงเทพนะ มันจะอีกแบบหนึ่งนะ
มีค่ะเขาบอกหมวดครับ
ไม่ทราบว่าม่วนนะมันใกล้ๆแบบเขาบริซื้อนะคุณซื้อทิปนะ
แม่น ตัวใด
เอ๊ะ
อันใด
ห้านห้านอันหนึ่งนะถ้าเขาไปถามคืออันนี้แหละรู้สึกพิษครับบซื้ออะนะ
อืม
รู้สึกเลยเริ่มหนาวหนาวๆมาเลยเลย
ลมเนาะ
ไม่ใช่มันจะเป็นไข้เพราะว่าปวดปวดปวดตัว
พัดลม ต้องกินยานะคะตอนเย็น
มียาแก้พาราไอ้ยมียาแก้ปวด
แม่น
กลับไปนี่หลังจากเข้ามาจะนวดเนาะมีในคลิปอันมันนอกนี่แหละ
เบาอันมาอันวันนอกแล้วเราก็มาหากินกันต่อ
ตอนนี้เพื่อนปวดโตเนาะ
ปวดปวดตัว
อันนี้เขาเอิ้นแหนมคลุก อยู่หั้นเอิ้นอิหยัง
ที่เขายำแหนมสด
อ๋อ ยำแหนมสด
ถ้าที่กรุงเทพเขาเรียกยำแหนมสด ถ้าที่ลาว เออ นั่นแหละยำคุกนั่นแหละ
แหนมคลุกเนาะ
เมนเมนอร่อย
ก็คือกันนั่นล่ะแหนมคลุก เอาชิมเบิ่งเป็นใด
ซิมเบอร์สมัยก่อนไปทำงานกรุงเทพเนี่ยมากินหน้าเซ็นทรัลเวิลด์แบบมานั่ง
อืม
แซ่บบ่
รถเมล์
อ่ะชิมมึงอ่ะรีวิว
กินก่อนเอาเอารีวิวก่อนไหมให้เมียน้อยชิมก่อนเนาะ
คันบ่เผ็ดก็ใส่บักพริกต่อ
นี่ต้องกินแบบนี้ ตักตักตักเอาไหม
เนาะอร่อยเนาะ
คือมีนี่เจอ
โอ๊ย มีซนซ้อนอีก
หวานบอกว่า
ถ้า ถ้า
คุณเริ่มรับไม่ได้
<laughs> ถ้าไม่เผ็ดต้องกินอันนี้นะคะ
ไม่เผ็ดเลยนะอร่อย
บักพริกหน่วยค่ะ
อืม
เอาหวานขึ้นมา
มา
เอาเลย เอาเลย ดูท้องอืดอยู่
ไม่หวานขึ้นนิดนึง
ดูท้องอืดอยู่
อร่อย หืม
ท้องอืดอยู่ อืม เป็นตาแซ่บเนาะ เป็นใดรสชาติได้บ่
แบบเข้มข้นกว่าเมื่อคืนนี้ที่
มันเข้มข้นไหม
โอ้ มื้อคืนเอามาแต่ไสโอ้พี่ต่อซื้อมา
ก็คือไปจิบ
ที่ต่อ
บ่ อืม เลาอาจจะสั่งแบบบ่เผ็ดก็ได้ มันจะมีว่าเผ็ดบ่เผ็ด
อืม
อืม
กลมกล่อมไหม
เขาสิถามเราว่าเอาเผ็ดบ่
กลมกล่อม อันนี้ออกมาเปรี้ยวนิด
อืม
ๆหวานคำหนึ่งป้อนหวานนิดนึง กินยั่วอยู่
บ่ได้
กินยั่วอยู่อันนี้
จัดเลยค่ะ รู้สึกว่าแบบ ถ้าเพิ่น
อืม
อืม
อะ
บ่ ๆ ๆ
หวานถ้าครับ
แย่งกันอยู่
เรื่องใจ
เอา ๆ ชิมให้เลาแหน่ เผ็ดบ่
ชิมสักคำหนึ่งไม่เผ็ดเท่าไหร่
แซ่บเลย
ร้านเข้มข้นดี
แบบเขาคลุกทั่วนะ
บ่เสียเร็วเนาะ
มันแบบหอม
แบบไม่จัดมากพอดี
ได้ได้แซ่บ
ได้อยู่ได้อยู่
ปีกไก่ทอดโอ่งบะ อบโอ่งอ๋อแสดงว่าช่วงเย็นๆ ช่วงประมาณทุ่มสองทุ่มคนจะเยอะ ช่วงนี้เริ่มแบบว่าจะน้อยลงนิดนึง
เลิกแล้ว
ลกแล้ว แล้วนัดกำสีกี่โมงเนี่ยเราจะไปกี่โมง
ประมาณสามสามทุ่ม
เพราะว่าคำสีเพิ่นไปน้องหน่อยไปเยี่ยมแบบพี่แบบญาติพี่น้องนะพี่ชายนะพี่ชายแท้ๆ
พี่น้องคนหลายเราอยู่ไทยเนาะ
อืม พี่น้องทั้งหมดประมาณสิบสองสิบสามคนคุณลูกดกแท้สิบเอ็ดบะ
ครับ สมพอดว่าเพิ่นบ่อยากกลับลาวเนาะ
ยุ แม่น
มันมัน
เฮาหาคนก็ถือว่าหลาย
แต่บ่ได้อยู่นี่เบิดดอกบ่ได้อยู่นี่เบิด
แต่ความเหมือนแบบพี่น้องอยู่นี่หลายก็ม่วนเนาะ
บ่แม่นบ่
กำมวนไปไสไปไสมันสะดวกเลย
ลูกหลาก็นี่ล่ะเลาสิลา เสร็จแล้วคะ
ลูกหลง ลูกหลงคนนะฮะเสร็จแล้ว
เอาให้นะลุงหลง
ตกก
ขอโทษ
ตกให้แหน่เด้อ
อุ้ยร้านนี้มีไม่ถูก
ไม่ถูก
แม่ทู
แต่ไม่ถูกอะ
ตะเกียบ
ตะเกียบไม่ถูกเป็นภาษาเวียดนามไม่ถูกเขาเรียก
สอนสอนอยู่ไสพี่
ไม่ถูก
สวัสดีค่ะ
เออ
ไม่ถูก
แม่ทูแล้วก็
เราต้องใช้ไม่ถูกค่ะ
ใช้ตะเกียบ มันอยู่ไทยใช้ตะเกียบได้บ่ได้บ่
เออ อุ้ยตะเกียบเพชรบุปินเขาเขาเข้าเมืองต้องหลีตาตาม เพราะว่าอยู่ไทยโดนแล้ว เป็นคนไทย
อยู่ไทยโดนแล้วบ่
อยู่ไทยโดนแล้วอยู่แต่เหิงแล้ว
โดนแล้วบ่ โดนแล้วบ่
พวกเขาอยู่แต่เหิง
แต่ยังบ่โดนเนาะ
ยังบ่โดน
เออ ๆ ยังบ่โดน
อยากโดน
อืม
อ๋อไข่นี้ก็อร่อยอยู่
นี่ไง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 พี่ขาวนุ่น
เอาไหม
หลังร้าน โอเคไหม
ใส่โอ้ยอร่อยอยู่นะ เออเอาไข่อันนี้ด้วยลูกหนึ่งได้บ่ได้อยู่บ่ก็บอกบ่ได้
แล้ว
มันเหลือลูกสุดท้ายพอดี
โอ้ย
เอ้สวยอีกแล้ว
อาริโมโตะอีกแล้วสิได้ได้ผัวกันตอนนี้เลย
เออ
ข้ามน้ำมาข้ามแม่น้ำโขงมาจะได้ผัวอยู่อุบลกันตอนนี้เลย
นั่น
เออ
นั่น เอเวอร์
เร่งอยู่นะนี่เออเออนะ
ไปเวอร์
คนหนาดีขึ้น
มีบอกแล้วเห็นยูทูบดี
แม่ค่ะเห็นเราเขาผัว
นั่น
แล้วหลังนี่ติ๊กต็อกเลย
โอ้ยเลิศอยู่นะดู
ยังยังยัง
นั่น
ผู้ชายก่อนจะเข้าก่อนนะ
สนใจผู้ชาย
เดี๋ยวเดี๋ยวปัดผมก่อนนะ ดู TikTok ใช่ไหม
เกมภาษา
แม่นจ้าดูติ๊กต็อก
ที่คนเกิดวันจันทร์นะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็อยากสวยก็สวยนี่เพราะเราเกิดมาเรามีวาสนาประมาณนี้หมูก็ดูของผมด้วยเหรอของหนูด้วยเหรอหนูจะพูดนะ
นั่น
สาวค่ะมันเป็น
แม่นแม่น
หนูหนู
อาทิตย์ถามอยู่
หน้าคุ้นๆใช่ไหม
แม่นค่ะ
ตัวจริงทำไมมันหน้าหน้าขี้เหร่อย่างนี้
อ๋อบ่ขี้เลดอกสวยเลิศ
นั่นเห็นบ่
สวยแล้วอุ้ย
สวยเลิศ
เห็นบ่
สั่งอีกสั่งอีหาถวยไปเลย
เห็นไหม
เออ
หาสวยเท่าใด
หมดพอดีค่ะสองถ้วยสุดท้าย
เบิดแล้วแล้วอะ
โอ้ยเห็นไหม
ขนเครื่องให้ใส่อย่างเดียว
โอ้ยขอบคุณหลายๆ
เบิดแล้ว
ขายดี
โอ้เดี๋ยวแฟนรอแฟนงามไหมนี่
แฟนกะโหลกเนาะ
ค่ะ
เพราะเพิ่นเป็นขนาดเพิ่นจะแพงนะเวลายิ้มเลยนะ
เออ
มีแขวแน่นะจะแพงนะ
แถวแถวเนี้ยก็ค่ะ
มีเกี้ยวภาษาลาวแขวบักเงแขวบักเง
คาสเน่ป่ะ
เชี่ยว
เกี้ยว
เขี้ยว
ภาษาลาวเขาเรียกหยีเกี้ยว ไม่ใช่พูดเล่นในมีหีเกี้ยวแบบเวลาภาษาไทยกันเขาเรียกกระแดะอะไรอะไรแรดกันแหละอะไรประมาณเออภาษาไทย
ขอย่างแตก เอ้ยบอกหลัง
โอ้ยไปไหว้แฟนไม่ได้นะ
ร้านเขาใส่บักพริกหลายแฮง
โอ้เอาเต้นอาหาร
หมอลำอีหยังก็เห็นร้านหันแล้วก็บอก
เห็นกับบ้านเพิ่นก็ว่าหมอลำ
วัดสูง
เป็นหมอลำเนี่ย
บิ๊กซี่มันจะมีตรงตรงล้านเนี่ย
ผู้ใดมา
โอ
วง้ใดมา
เป็นบ่เป็นโล่งแบบโทมาแบบจอดตรงไปแบบหมุนหมุนกันมาเอาหมอลำซิ่งมาลง้
โอ
เขาเก็บค่าเข้าบ่บัดนี้
บ่ค่ะ
บริเก็บ
มันฟรีป่ะ
ไปนั่งฟรีเลยแม่ต้องซื้อเราซื้อเบียร์เนี่ย
โอ้ย อุ้ยเลิศอยู่นะ ไปก็ถ้าอยากเห็นอันนี้เต้นหมอลำไปดูช่อง j kaow seno เพราะขึ้นวงหมอลำหมอลำเพชรลำเพลินนะ
เป็นลำเพลิน
เออหมอ
ยูเส้นทันกับพี่ด้วยครับ
อืมเพราะว่าเคยขึ้นวงเขาอยู่
บอกนะ
ครั้งหนึ่งแต่งหญิงแต่อาจจะจำไม่ได้ใส่อันนั้นเสร็จแล้ว
อ่ารีวิวให้แม่ค้าหน่อย
รีวิวไหมคะชิมก่อนนะ อุ๊ยอร่อยมากเลยไม่เคยยังเหรอ
ย่าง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 
อืม
ย่างย่างย่าง
ใส่ระวังเจ้าหลาย
ให้ตอบเหมือนแบบคนไม่รู้จัก
ไม่รู้จักใช่ไหมก็โอเคอยู่นะ
เอ้ยคุณไม่ค้ายิ้มทาเราหมด
ใช้ได้ มันรสชาติแบบเหมือนน้ำต้มกระดูกหมูนึกออกไหมไม่ใช่แบบว่า ที่ใช้คนอนึกออกไหมเป็นน้ำต้มกระดูก
อ่า อืม
แบบคนรู้จักกันใช่ไหมโอเคขอชิมก่อนนะอุ้ยอะไรทำไมอร่อยอย่างเงี้ย
โอ้ย
อืม เนื้ออร่อย มากโดยเฉพาะหมูยอนั้นรสที่สุด หมูก็เด้งแบบว่าอื้อหือแบบสูตรพิเศษของร้านคงจะทำดีมากโอเวอร์ไปนะนักปกติอยู่ใช่ไหมขอบคุณเท่าไหร่นะอ้าวทำไมไวจังเลย
จ่ายแล้ว ก๋วยเตี๋ยวอะไรนะนี่
โอ้ย
เอ้ยร้านอะไรนี่
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวยวน
ก๋วย
ชื่ออะไรเนี่ยกัปตันกัปตันใช่ไหม
ร้านกัปตันก๋วยจั๊บ
ร้านกัปตัน ผู้ใดมาผู้ใดมาเนี่ยเนาะ
ตลาดนี่ก่อน
ผู้ใดมาจากเมืองนอกเลยว่า เป็นมาจากกรุงเทพหรือมาแต่ไหนมาเที่ยวอุบลก็มาอุดหนุนได้อร่อยจริง ไม่ได้ไม่ได้แหล่เลยนะตั้งแต่กินมาในร้านนี้ถูกปากสุด จริง
เออ
ร้านอื่นก็อาจจะอร่อยอยู่ แต่ร้านนี้ชอบที่แบบน้ำซุปมันแบบเหมือนต้มกระดูกหมูใช่ไหมอืมแต่ถามว่าใส่ขนมไหมก็มีบ้างป่าเรา
ไป ขอบคุณครับอ่ะ
นะเรากินเอ้าอันจะกินอะไร
กินข้าวไปกินก่อนนะ
กินก่อนเนาะ
เอาไก่กินก่อน
อยู่ลาวเขาต้องใช้ตะเกียบตองอย่างนี้นะ มันจะถนัด
โอ้มันจะมันจะโอเค มันจะสนะกิน แนวแต่ผู้ชาย
นะ
เออ
ใจเด้เต็กเต็ก
สูงยาวเขาดีป่ะ
แต่น้ำซุปก็โอเคอยู่แต่พอเมาทีหลังเมาได้นิดหนึ่งนะต้มเส้นต้มเส้นไม่สุกให้
เอ้ย
อืม
หรือว่าเราจะเพิ่มใหม่ไหมไม่ใช่หมูแดง
บอกว่า
ทั้งหมดได้อะไรมากิน
คนเยอะมาก
แล้วก็ทำไมไปนานจัง
ข้าวขาหมูค่ะ คนเยอะมาก
คนเยอะมากจังร้านนี้อร่อย
ของหวาน
กินอะไรข้าวขาหมู
ข้าวขาหมูกับแตงโม กินของคาวแล้วกินของหวานต่อ
อ่ะเหลือ
เอ้า
นะ
กินแล้วกันหรอบอก
บ่เหลือ
มันแล้ว
ไปสิทาเจ้าไปว่าไปสื่อว่านี่
ลูกค้าเยอะมาก
อันก็คิดเก่งอยู่นะ
หิว
โอ้โหหิวเหรอ
โมโหหิว แต่บานไม่ได้โมโหนะ
โมโหเลย
ก็นวดก็สนวดก็หลับเลยนะ
รับ
ใครโทรมาเอ่ย
ทำสี
คำสีบันพิน
แล้วแบบแวะกินเขาเนี่ยขาข้างนะฮะไอ้ดูถามนี่สิ
เอาอะไรไหมถาม
เอายังบอกแมน
ถามหน่อยสิน้อยหน่อยจะกินอะไรไหม
เขา เจ้ายังบอกผู้สาวถามว่าน้อยเจ้ายังบอก
ชิมให้ดู อร่อย
อร่อยนะทุกคน
อร่อยกินน้ำเขา
รับอะไรเพิ่มไหมอ๋อ
เจ๊ขาวก็อิ่มแล้วแต่เส้นยังอยู่แต่ของหมด
โอเคโอเค แต่ปั๊มคนบ้างในแบบ
เส้นเล่นเหลือแต่กับอันเขาเรียกอะไรนะ เครื่องเครื่องหมด เครื่องอร่อยหมูยออร่อยมากร้านนี้
แซ่บมากไหม
ร้านกัปตัน ก็เพิ่นก็ถ้วยสุดท้ายเนาะชามสุดท้ายที่เรากิน เขาปิดประมาณสี่ทุ่มนะประมาณนี้แหละ
สี่ทุ่มเหรอ
สี่ทุ่มห้าทุ่มประมาณนี้บอกเกินนะบอกเกินสี่ทุ่มห้าทุ่มดอก
วัน
ก็สี่ทุ่มก็เริ่มเก็บของแล้ว เพราะว่าเริ่มขายก็ประมาณที่ว่าตั้งแต่สี่ห้าโมงเหมือนเรามาวันก่อนนะอร่อยไหม
แซ่บมากเหมือนกับเมียน้อยเมียหลวง
โอ้ยแสดงว่าอยากมีอยากมีน้องอะสิ ต้องบำรุงไข่นะ
ขายเยอะ
ไม่ ถ้าอยากได้น้องต้องไปเล่นบ้าน บ้านเจ๊ขาว ไปสถานที่ใหม่
ความลูกมันบอก
ไปปั๊มลูก
มันบอก
ได้มาแล้วก็
ต้องบอก
ชื่ออะไรดี
เออเออบอกมากอะไร
ตอนนี้ก็คำสีกำลังเสียออกไปหาคำสีกินแล้วก็จะออกไปหาคำสีเนาะก็ไปเบิ่งน้ำการว่าจะไปทำอะไรยังไงกับคำสีน้องหน่อย
เก้า
จะมีใครบ้าง
เพราะว่าเราก็ยังไม่รู้ว่า
เรายังไม่รู้
อยู่ที่ไหนอะไรยังไง
ตรงนี้มันเป็นอันนั้นใช่ไหมเป็นอุบลเลยใช่ไหมจังหวัดอุบลเลยในเมือง
แผนหอโอเค
ตัวจังหวัดที่เรามานี่คือตัวจังหวัดอุบลบิ๊กซีอุบล
เด็กดู
ก็มาเลาะเลาะเป็นเลาะเนาะมาสามสี่วันนี้เลาะสี่คืนแล้วไม่ใช่หรอมานี่
นั่นละ รอทุกคืนอ๋อคืออยู่บ้านเนาะ
ไม่ อันนี้มาห้าวันสี่คืนแล้วใช่ไหมถ้ารวมคืนนี้
แม่น
ใช่ไหม
ห้าวันสี่
แป๊บเดียวเนาะ
แป๊บเดียวเด็กแป๊บเดียว
ก็เหมือนแป๊บเดียวหนึ่ง
งานบอสีพูดเราบอก
แป๊บเดียว
สี่มือแรงแหละ
มาวัน มามาวันศุกร์
มามาหนึ่งล้านสองล้านสามล้านสี่มือสี่มือแรงห้าห้าวันสี่คืน
ตีเหมือนแรง
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวเนาะ
อืม
เวลามีความสุขสิแหละแป๊บเดียว
แล้วก็สนิทกันเร็วมาก <laughs> ขนาด เอเอเป็นหมู่ในเฟซอยู่อะไรกันอยู่เนาะกับหวานก็นะมาแล้วก็อะเหมือนแบบรู้จักกันคุยกันได้ทุกเรื่องเลย เมาส์มอยได้
มันมันหัวใจกันมาสิบปี
แม่นเหมือนเราถูกสไตล์มันก็คุยง่าย
แม่นค่ะ
คุยกับคนด้วยใจยังคุยยังไงก็สนุกเนาะ
แม่นเราไม่ต้องคุยอะไรเกรงใจแบบนั้นเราอยากพูดอะไรเราก็พูดนะ
นะจะบอกยังก็บอกด้วย
เป็นตัวของเราแม่นแม่นเพราะอันกับหวานก็สไตล์นั้นแบบว่า อะไรก็ได้ ง่าย ๆ กินอะไรก็ได้ ของเหลือก็ได้ของอะไรได้หมดนะ
สบายสบายเนาะ
สบายสบาย
คนอื่นก็ได้บ่อึดอัดนำเนาะ
แม่นแม่น
คนอื่นกับบ่อึดอัด
ตอนนี้ก็ยังกินบ่เศร้าเ
เนาะกินแล้วเราก็จะไปต่อนั่นแหละ ไปดูกันว่าเราจะไปถึงนู่น ที่ไหนยังไงเนาะทุกคน
อ่าได้อยู่มา
เนาะอ่ะลืมเอาไปซื้อมา เออ
บ่มากระยาอัน
เอาบอมาเห็นยังให้ซื้อมาคือบอมา
มีแล้ว อันนั้นบ่มากระยาไปละ
เอาเนาะก็มาฮอดเลยทุกคนเนาะกะมาปิดคลิปอยู่นี่แหละ เพราะว่ามาฮอดบ้านของเพื่อนเพื่อนหน่อยหรือว่าพี่ชายพี่หน่อย
พี่ชาย
พี่ชายของหน่อยเนาะก็มาฮอดมาถึงเลยทุกคนเนาะกันเล่ากันสิเข้าไปแหละ คลิปนี้กันสิได้จบตอนนี้ปวดปวดท้องเลย
ปวดขิง
ปวดคิงปวดคิงอ๋อดินึกว่าปวดคิงเราก็เหมือนเสียงอันนั้นเนาะจังไดกับคลิปนี้ก็ได้จบก่อนนะทุกคนเนาะแล้วสิเข้าไปด้านในนั่นแหละจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ปวดตัว
subscribe เนี่ยเด้อที่สำคัญก็ฝากเบิ่งโฆษณาแน่เนาะเพราะว่าคำคำบางอย่างเนาะบ่สุภาพขอโทษเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบายทุกคน
สวัสดีครับ.